ไอซ์ ปรีชญาเคลียร์ชัดสถานะความรักแฟนหนุ่มสเตฟาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่เจอมรสุมชีวิตมาอย่างหนักเลยทีเดียวสำหรับไอซ์ ปรีชญาที่ทั้งเครียดเรื่องงานและความรักกับแฟนหนุ่มสเตฟาน อิสเลอร์จนลือไปไกลว่าสาวไอซ์เจอมรสุมชีวิตจนตัดสินใจกินยาฆ่าตัวตายล่าสุดไอซ์ได้มาเคลียร์ทุกเรื่องดราม่าผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาพร้อมประกาศขอกลับมาลุยงานวงการบันเทิงเต็มสตรีมหลายคนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนคิดว่าหนูคิดสั้นคุณแม่หนูเองก็คิดว่าหนูคิดสั้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่คุณแม่เจอหนูหนูก็สภาพไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่คือสภาพหมดสติค่ะคือก่อนหน้านี้หลายเรื่องมันเข้ามารวมกันมันทำให้หนูเครียดมากจนกระทั่งว่าหนูไม่ได้ทานข้าวไม่ได้นอนก็คือไม่ทานข้าวไม่นอนเลยมันก็เลยสะสมจนหนูวูบไปสาเหตุไม่กินข้าวไม่นอนเลยมันเกิดจากอะไรหนูเครียดเรื่องข่าวที่ผ่านมาทั้งข่าวไซยาไนด์และเรื่องที่ว่าคนตัดสินหนูไปเรียบร้อยแล้วตอนนั้นหนูก็เหมือนกับว่าอยู่ในภาวะที่เครียดเครียดมากงานก็ถูกยกเลิกคือที่รับมาแล้วก็คือยกเลิกหมดเลยลงตารางไว้แล้วเก็บเงินไว้แล้วด้วยก็คือต้องคืนหมดเลยคอมเมนต์ในโลกโซเชียลหลายคนคิดว่าเป็นการฆ่าตัวตายใช่ค่ะขณะคุณแม่เข้ามาถึงคือหาขวดยาก่อนเลยหาว่ามียาหล่นหรือเปล่าหรือว่าหนูกินยาอะไรเข้าไปแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติขออนุญาตถามเรื่องแฟนความสัมพันธ์เลิกไม่เลิกกำลังอยู่ในช่วงที่ห่างกันค่ะเพราะตั้งแต่มีข่าวต่างคนก็ต่างแย่เขาเองคุณแม่ก็เพิ่งเสียและหนูเองก็มีปัญหาตรงนี้คุณแม่หนูก็ป่วยก็เลยต่างคิดว่าต่างคนต่างทำงานก่อนและก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วเดี๋ยวเราแข็งแรงขึ้นมาค่อยมาดูว่าเราจะใช้ชีวิตต่อไปในทิศทางไหนไม่ได้ถึงกับเลิกแต่เป็นกำลังใจให้กันและกันไงเป็นกำลังใจให้กันตลอดค่ะเขาเรียกว่า support ซึ่งกันและกันคอยบอกว่าให้เห็นคุณค่าของตัวเองเยอะๆนะสู้ๆพร้อมกลับมารับงานเพราะต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ป่วยหนูได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเพราะว่าหนูได้รู้อะไรหลายเรื่องเยอะขึ้นมีสติเยอะขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นคือไม่ว่าจะล้มกี่ครั้งเราสามารถลุกขึ้นมาได้เสมอถ้าเราตั้งใจจริงๆและก็กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆโดยเฉพาะครอบครัวคุณพ่อคุณแม่และก็ในวันที่หนูทุกข์หรือว่าหนูลำบากก็จะมีคนที่หยิบยื่นอะไรดีๆหรือว่าคอยช่วยเหลือในวันที่หนูไม่มีหรือว่าหนูลำบากหนูได้เห็นตรงนี้หนูรู้สึกดีใจและรู้สึกว่าหนูโชคดีด้วยที่ยังมีคนที่รักหนูและเข้าใจหนูและยังพร้อมที่จะช่วยหนูขอบคุณข้อมูลโต๊ะหนูแหม่ม